นี่เป็นงานเช็คระบบครับผมอินเตอร์ สี่สี่ศูนย์ครับผมที่ เกษตรวิสัยร้อยเอ็ดครับผม นี่ครับผมตัว ยูใหม่ก็สวยใหม่ครับผม ก็ใครใครสนใจเช็คระบบเครื่องอัดฟางก็ ติดต่อได้ที่เบอร์ศูนย์ แปด สาม สาม หนึ่ง หก ศูนย์ เก้า เจ็ด แปดครับผม ก็ เช็คเสร็จก็ลองให้เลยครับผม ก็ติดต่อสอบถามเข้ามาได้ครับผม นี่เป็นงานเช็คระบบครับผมตัวนี้ซื้อมาจาก ฟางทองแทรคเตอร์เราครับผม สามปีแล้วครับผม ก็ใครสนใจเครื่องอัดฟางก็มีสองที่ครับผมอยู่ที่ สำนักงานใหญ่อยู่บ้านคดตำบลบุกแกรงอำเภอจอมพระจังหวัดสุรินทร์นะผม สาขาสองที่ยางตลาดกาฬสินธุ์นะผมติดต่อที่เบอร์ศูนย์ แปด สาม สาม หนึ่ง หก ศูนย์ เก้า เจ็ด แปดครับผมฟางทองแทรคเตอร์ผมยังไงฝากติดตามกดกระดิ่งไว้ด้วยครับผมสวัสดีครับ